สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ อันนี้ตัดช่วยกันตัดเสร็จก็ เป่าแล้วก็กวาดนะฮะ อ่าใช้เครื่องเป่าสองตัว ทั้งเล็กทั้งใหญ่นะเครื่องเป่า ก็ยังมีอีกสองหลังนะครับวันนี้ ก็ทำอยู่สามคนแหละ คือตัดแล้วก็กวาดแค่นั้นเอง ไม่ทำอย่างอื่น ก็รออ่าสิ้นเดือนนะ งวดสิ้นเดือนต้องมีตัดแต่งรั้วชา พรวนดินครับ ล้างระเบียง ระเบียง ศาลา ครับ งวดกลางเดือนก็ตัดหญ้าอย่างเดียวฮะตัดหญ้าแล้วก็กวาด ตอนนี้ก็ทำฝนไม่ตกเออฝนไม่มาก็ตามเป้าฮะสามหลัง กลัวแต่ฝนอย่างเดียวครับ ตัวใหญ่นี่ตัวแรงฮะเป่า อ่าพวกดับไฟป่าก็ใช้ตัวนี้นะฮะพวกอุทยาน ก็จะไปเป่าใบไม้กันไว้เลย ถ้ามีไฟป่านะ ส่วนมากจะเป็นใบไม้ก็ใช้ตัวใหญ่เนี่ย สะพายคนละเครื่องละเครื่อง เพราะน้ำหนักไม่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 หนักนะฮะน้ำหนักเบา พกพาไปได้สบาย เนี่ยอย่างนี้ก็อย่างนี้ก็เบากว่านิดหน่อยเครื่องตัวนี้ ให้ตัดเสร็จค่อยลงเด้อฝน เพราะพรุ่งนี้จะต้องไปบ้าน ฝรั่งบ้านเขาวงนะ ที่นู่นก็รกฝนเพราะฝนมันชุกเนี่ย ฝนตก เรื่อยๆในหญ้าชอบเลย ยาวเร็ว วัชพืชก็ขึ้นเยอะ มันเป็นตัวเล็กนะ ตัวเล็กก็ดีแต่แต่เมื่อยนะฮะ เมื่อยแขน มันไม่มีสะพาย เป่าอัดออกไปเลย ดอกสัญญาฮะ สัญญาสัญญา ฝนตกมาหนักครับหนักกับกิ่งจะโน้มลงมาเนี่ยต้องเอาเชือกดึงเอาไว้นั่นน่ะ เนี่ยแบบนี้ก็ต้องดึงกับต้นไม้เอาไว้ ถ้าเจอน้ำแล้วก็จะหนักจะโน้มเลยนะ โน้มลงมา เป่าต้องมีจังหวะนะฮะ ต้องรู้จักผ่อน รู้จักเร่งรู้จักผ่อน ไม่งั้นไม่เป็นกองนะฮะ <laughs> ไอ้คนเป่าไม่เป็นไม่เป็นกองนะ แต่กระจายทั่วเลยคนกวาดเหนื่อยเลยทีเนี้ย แต่อย่างนี้แล้วกวาดง่ายฮะกวาดเข้าผ้าไปเลย กวาดคนเดียว แล้วตอนตัดก็ตัดกันสามคนแหละแล้วก็เสร็จก็มาช่วยกันกวาด เนี่ยสิ้นเดือนเราถึงจะมาตัดไม้พุ่มพวกนี้นะฮะ รอบสิ้นเดือน อันนี้อโศกสปันนะฮะ ใบเขาจะเป็นอย่างนั้น จะมีศาลาสัญญาสวยนะฮะ ดอกจะเป็นพุ่มไอเป็นพวงเลย มันจะมีสีนี้สีขาวนะฮะ มีสีขาวอีก พันหนึ่ง สีส้มพันหนึ่ง มีสีขาว แล้วก็ออกสี อ่า สีแสดๆออกส้มนะ นะมีอ๋อนู่นไง เนี่ยครับจะออกมาอีกอีกสีนึงอันนี้ นะ เนี่ย นี่จะเป็นอีกสีหนึ่งนะ เนี่ยฮะ นี่จะเป็นอีกสีหนึ่ง นี่ก็สัญญานะฮะ ดอกจะเล็กกว่าตอนนี้ กลีบดอกเล็กกว่า ส้มออกเหลืองฮะ คนละพันกันครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่านดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ